สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า ห้องวันนี้ไม่มีแรง
ฮ่าเหนื่อยจัง
งง งงกันทั้งห้อง
พอตอนนี้ทุกคนในห้องส่งกำลังอยู่กับซ่อง
โห
โฮ
ต้องมีคนตบมือดิเหมือนในห้องส่งอ่ะ
อ่าเห็นไหม
ของกระเทยอย่างเงี้ย
ห้องส่งห้องส่ง
วันนี้เราจะมาทำ react เพลงใหม่ที่เป็นเพลงนอกกระแสแหละไม่ค่อยมีคนดูหรอกแต่ว่าชอบ
เห็น ใช่
ชอบมาก
จริงๆ ลงมาหนึ่งสัปดาห์แล้วเหรอ
คนเพิ่งดูหกพันแปดเอง
แต่ว่าเพิ่งเห็นเพิ่งเห็น
เพิ่งเห็นนั่นคือเพลงอะไร
ขอทำขอขอทำเพลงมันได้ไหม
อ่ะ
เว้ย ลืมแล้ว
เอาไปดูไปดูเพลงเอ้ยบอกกันดิเพลงอะไรอ่ะ
อ่าไปดู พูดได้เลยเนาะ
พูดได้เลยพูดเลย
อยากเป็นป้าแต๋นแฟนลุงพลอุ้ย
อุ๊ย แค่ชื่อเพลงก็ทรงพลังแล้วอะ
โอเค ขอฟังเฉยๆดีกว่า
ขอฟังมันเอ๊ะมันไม่มี MV นะทุกคนเพลงเนี้ย
no comment no comment ขออ่านเนื้อไปด้วย
ไม่ดังไปหรอ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนเพราะอยากได้แฟนหุ่นดีเหมือนอย่างลุงพล
อยาก
จะอยู่ที่ไหน ก็มีแต่คน กดไลค์
เพลงมันได้มากอ่ะ
มาได้มาได้มาได้
ทุกคนให้กำลังใจ
นี่ไง
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
หากได้เป็นแฟนคุณลุงหนูคงสบาย
ทำไม
เพราะว่าลุงพลแกมี FC
มันต้องสนับสนุนไหมอะเพลงแบบเนี้ย
ทำไม
มากมาย
นิดนึง
อ่ะ
เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้แม้แต่เศรษฐ
เนาะ อุ้ย อันนี้ด่าปะเนี่ยเพลงอะ
ี
เงินทองเหลือใช้ใครก็โอนให้
ไม่ได้สักทีนี่ไง
ลุงพล เท่ดีแกมีสไตล์
อุ้ย
สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดี พอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้
ฉันรู้ฉันชอบมาตาล
มาตา
นั่งยิ้มใหญ่เลยนะ
จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟนฉัน อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ท่อนนี้มันติดหูนะ
เออเออ
ได้เดินควงแขนกับ
อีปอมลองดิ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตนล่า
ลุงหนูคงสุขสันต์ ที่จินตรา ยังมา cover เพลงกัน
เฮ้
พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
อุ้ย ล่า
เฮ้ยเลิ ศอัปเดตสถานการณ์
เรียกว่าเป็น easy listening
เฮ้ย ยิ่งยงยอดบัวงาม
ใช่
คำลองและทำนอง
ใช่เป็นคนแต่ง ใช่
หรอ
ก็คุณนี่คุณคนเราก็คือพิมพ์จ๋ายอดบัวงาม ลูกศิษย์ลูกตาหรือว่าอะไรไม่รู้
ลุงพลเท่ดีแกมีสไต
นี่ใช่ตัวจริงไหมเนี่ย
ล์สาวแก่แม่ไม้กรี๊ดกรายลุงพลดีดี
ไม่ใช่
พอจะมีเหลือบ้างไหมนะคนแบบนี้ จะได้รีบรีบขอเอาลุงมาเป็นแฟน
มันได้จริงๆเหรอวะความหมายอ่ะ
มันไม่ได้
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้า
ไม่ได้สิ
คน
แตนได้เดินควงแขนกับลุงหนูคงสุขสันต์ที่จินตรายังมา
สลา นี่ไง
cover เพลงกัน
cover เพลงกัน พุทธอภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
อภิวันคุณจิตดีเชียร์ที่ช่องอมรินทร์
พุทธอภิวันเชียร์ให้สนั่น
มีมีมี
มี
ฟ้าเมืองไทย
มัน easy listening อยากอยากฟังริมทะเลอ่ะ
เออ
อยากเป็นป้าแตน
เอาไม่จบด้วย
อ้าวไม่จบไว้ที่เหรอ
แต่ทำไมเมื่อกี้เพลงมันสั้นมากเลยนะ อ๋ออ๋อ
อ๋อโอเค มันต้องมีจังหวะจบไง อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เป็นป้าแตน เป็นแค่นั้นนะคงจะดีถ้ามาดูไทยก็มาที่ช่องอมรินทร์
เธอก็ โอ้ ย ประเทศไทยเราเป็นอะไรกันไปหมด กับลุงพลเนี่ย ลุงคงได้พักได้แล้วเนาะ
ก็
ยังไม่มีคนมารับไม้ต่อลุงพลไปเลยนะช่วงเนี้ยมีเชอ
มีแล้วมีแล้ว
มีเชอเอม แต่เชอเอมก็
มีครูจุ๋มอยู่
เออว่ะ
อ๋อใช่ครูจุ๋ม
เราต้องตามครูจุ๋มไปถึงที่สุดตอนนี้
ครูจุ๋ม
เดี๋ยวเขาฟ้องนะ
มาตา มาตาบอกว่า
มาตาม
เลิกฟ้องค่ะ หนูมีสิทธิ์อะไรมาฟ้องเขาฟ้องหนูอยู
ใช่
่
ผิดก็ว่าไปตามผิด
เออ หลักฐานก็มีมาตา นี่
เธอก็ฟ้องบ้างดิเพราะว่าใครโดน
มาตามานิตารอวิธีไงบ้านเหล็กไม้
มาตาม
เฮ้ย
สามสิบ
เอกมัยสามสิบตรงเข้าไปเอกมัยสามสิบเจอแยกสามแยกเลี้ยวซ้าย
ถ้าจะเอาอะไร inbox มาที่เพจโฮฉันจะไปส่งมาที่บ้านฉันรู้บ้านมัน
ใช่เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไปปุ๊บถนนจะบีบ อย่าคิดว่าไปไม่ได้
แต่ว่าพูดว่าพูดไว้แค่นี้ ถ้าเกิดว่าขับรถไม่แข็งอย่าอยากเจอ
อย่าไปนี่
เมื่อวานเมื่อวาน
ขอเล่าหน่อย เมื่อวานไปกินเบนบีฟกันมาแล้วฝนตกหนัก หลอกให้ฉันไปส่งที่เอกมัยสามสิบถนนเฮี้ยมาก เออ ตอนแรกพี่มาตา ฉันรู้จักพี่มาตาว่าเฮ้ยบ้านอยู่เอกมัยสามสิบคนรวย
เศรษ เศรษฐีนี
ถนนใหญ่แน่นอนบ้านต้องเข้าไปแล้วส่งแบบอยากจะร้องไห้อีดอก เมื่อวานรถขนของเต็มซอยหมด
ฉันเคยไปส่งให้มาตาซอยเล็กมาก เล็กตอนนั้นฉันออกรถใหม่ด้วยเสร็จแล้วฉันก็ไปส่งนางแล้วทีนี้
เออ
มาตามันแบบกลับรถได้ไหมไม่ได้ต้องถอยออก
ไม่แล้วแล้วเรื่อง
ฉันร้องไห้ฉันจะถอยยังไงมายาวขนาดเนี้ย
แล้วเรื่องฉันเกี่ยวกับอะไรกับอยากเป็นป้าแตน
ก็เพลงป้าแตนมันเออไม่อยากพูดเยอะไงมันก็เพลงแบบเออได้แต่ว่า
เออ อ่ะฉันขอลาไปด้วยท่อนหนึ่งของเพลงแล้วกัน
ฉันขอ อ่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
ไม่เธอต้องอยากเป็นนี่อยากเป็นครูจุ๋ม
โอเคฉันไม่อยากเป็นนะ
หนึ่งสองสาม
อยากฉันไม่อยากเป็นอะไรแล้วทุกคนในการสมันน่ากลัวไปหมดตอนนี้
ไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้น
ฉันไม่สามารถทำอะไรได้แล้วตอนนี้
แม้กระทั่งเอกมัยซอยสามสิบก็ไม่อยากเป็น
ฉันนี่น้องมาตา
งงมาก
ไม่เรามาตาชอบมากมาตาชอบฟังมาตาฟังหลายรอบแล้ว
นี่เขาฟังกันจนเขาร้องได้แล้ว
นี่ไง แต่ว่าทำไมเรื่องของมาตา
แล้ว อีกแล้วเหรอพี่ไม่ได้อยากเป็นป้าแตนไหม
อยากเป็นมาตาลองดี
อยากเป็นป้าแตนไหม
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เห็นไหมเห็นไหมมันติดหูจะตาย
จินตลายังมา cover เลยนะ
จริง
ลีซ่องอมรินทร์
อะไรนะจิตดีเหรอ
คุณจิตดีกับคุณธุระอภิวัน
จิตดีพุทธอภิวัน
เหนื่อยวะ
ไปดีกว่าฉัน happy ละ ฉันตัดแล้วงงแล้วตอนเนี้ย
โอเค เข้าใจแล้วก็คือก็ต้องการหายไปเอาไว้ดูเอง
กดไลค์กดแชร์ค่ะ
กด subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็ไปดูนั่นช่องนางแม่ป่าด้วยค่ะ
ตอนนี้
อย่าโดนด่า
แล้วก็กี่กี่กี่แล้ว กี่ sub แล้วสองพันเจ็ด
สองเจ็ด
อยากให้ถึงสาม
อะไรถึงสาม
ถ้าสามเราจะทำคลิปอันนี้เลย ไม่รู้ react เหมือนเดิม เพราะว่าทำอย่างอื่นแล้วไม่มีคนดู
ทำอย่างอื่นมีคนดูคุณผู้ชมอยากให้เราทำอะไรอ่ะ
ให้ทำ Q&A ดิ
อ่ามานี่สิพูดอีกรอบหนึ่งเมื่อกี้เคยเคยพูดไปแล้วมันไม่ประสบความสำเร็จ
Q&A คืออย่างนี้ทุกคน
สามพันสามพันสามพัน sub
ถ้าสมมติว่าครบ 3,000 sub ปุ๊บ ทางช่องโฮนะคะ เขาจะทำ Q&A นะคะทุกคนมา sub กันนะคะ
โอเค แค่นั้นแหละ บ๊ายบาย
แห้งเหมือนปลาหมึก